ฟินสุดๆ เปิดโมเมนต์ 8 คู่รักคู่จิ้นโชว์หวานในงานบอลช่อง 3 ทำสนามศุภชลาศัยกลายเป็นสีชมพู จะมีคู่ไหนกันบ้างมารับชมกันเลยค่ะ เจมมาและพายคบกันมาเข้าสู่ปีที่ 3 แล้วหวานขึ้นเรื่อยๆ งานบอลปีนี้ก็เลยเสิร์ฟโมเมนต์ฉ่ำๆทั้งกอดทั้งอุ้ม แถมมีช็อตเด็ดหนุ่มเจมให้กำลังใจสาวพายด้วยการจุ๊บหัวไปหนึ่งทีทำเอาแฟนๆกรี๊ดสนามแตกเลยทีเดียว
หวาน โอ้ย ปีนี้มันหวาน
อาเล็กและโบหวานทุกปีก็ต้องคู่นี้เพราะมาอวดความหวานฟินๆทั้งอุ้มโชว์กอดโชว์ให้กำลังใจกันแบบไม่แคร์สายตาใครยิ่งจังหวะสาวโบจุ๊บแก้มหนุ่มอาเล็กทำเอาช็อกกันทั้งศุภชลาศัยทำคนโสดอยากร้องไห้กันเลยทีเดียว
โอ้
รักกันหวานชื่นค่ะ
หมากปรินและคิมเบอรี่คู่สามีภรรยาที่หวานไม่เคยแผ่วสักปี ปีนี้แม้ฝ่ายชายไม่ได้ลงเตะบอลแต่ทั้งคู่ก็ยังโชว์ร้องเพลงคู่ได้หวานมากๆสวยหล่อที่สุดแถมยังเสิร์ฟจุ๊บหวานๆให้แฟนคลับได้กรี๊ดกันด้วยแต่งงานแล้วหวานได้แล้วละจ้า
รักของเธอก็คือของขวัญ
ณเดชน์และญาญ่าอีกหนึ่งคู่รักช่อง 3 ที่หวานไม่แพ้คู่เพื่อนคู่นี้เขาก็โชว์ร้องเพลงคู่ฟินๆมาให้แฟนๆได้ชมเช่นเดียวกันแถมชวนกันมาพบปะแฟนคลับอวดความหวานหอมแก้มโชว์ไปหนึ่งทีหวานแบบนี้ต้องรีบแต่งแล้วละจ้า
เจออย่างเงี้ยใครไม่รักก็บ้าแล้ว ก็ไม่แคล้ว
กองทัพพีคและมิ้นคู่จิ้นมาแรงของช่อง 3 ที่เคมีเคใจดีสุดๆกับการโชว์คู่บน stage ที่ทำเอาฮอตเป็นไฟแต่ละลายด้วยความหวานของคู่นี้ที่ดูแลกันดีตลอดตัวติดกันแบบไม่เคยห่างฟินไม่แพ้คู่รักรุ่นพี่เลยทีเดียว
คุณคือที่ของผมไง
หลิงหลิงและออมเบอร์หนึ่งคู่จิ้น sapphic ของช่องก็ต้องคู่นี้ที่มาสาดความน่ารักอบอวลไปทั่วสนามทั้งการแสดงคู่ที่สวีทสุดๆกรี๊ดลั่นกันทั้งอัฒจันทร์บวกกับโมเมนต์ยิงจุดโทษคู่สุดน่ารักแม้จะยิงไม่เข้าแต่เห็นเขาดูแลกันก็ฟินแล้วล่ะค่ะ
In the GST as we're in the start. We can go
ก้าวและพีพีคู่จิ้นนี้ความน่ารักล้นสนามมากๆนอกจากจะมีโชว์สนุกๆให้แฟนๆได้ชมกันแล้วก็ยังมีช็อตน่ารักน่ารักพูดคุยแถมงานสายตานั้นก็หวานเยิ้มสุดๆยิ่งถ่ายรูปคู่กันก็ยิ่งดูเหมาะสมมีเสิร์ฟความฟินให้แฟนๆนอกรอบด้วยบอกเลยว่าคู่นี้ยิ่งกว่าคู่จริงเลยทีเดียว
ไม่ไหวแค่ได้เฝ้ารอข้อความของเธอจะคิดแชทรอ
ลีน่าและหมิวคู่จิ้น sapphic อีกคู่ของช่องที่กำลังจะมีผลงานร่วมกันเร็วๆนี้แต่ก่อนที่ผลงานจะมาทั้งคู่ก็มาอวดความหวานผ่านงานบอลให้ได้ชมกันก่อนบอกเลยว่าเคมีเคใจดีเวอร์อีกไม่นานคู่นี้ปังอย่างแน่นอน
Yêu mình em, chỉ mình em thôi, chẳng phải là một.
ไปเจอทุกคนแล้วนะคะ